สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม RoV นะ วันนี้เราก็จะมาซื้อ skin Ichigo นะฮะ แล้วก็รีวิวกิจกรรมของ Byakuya ส่วนของ Toshiro น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็มะรืนนะฮะ Ichigo ลดราคาอยู่เราซื้อเลยดีกว่า อย่าเพิ่งเล่นนะฮะ ขอโทษก่อน เอาเน็ตช้า เย่จัง จริงไหม เน็ตช้าเหรอ งั้นแคปก็ได้ โอเค ได้กรอบโปรไฟล์ด้วย ใครนี่ยังไม่เล่นนะ แล้วก็นี่นะฮะ skin ของ แอนเนตนะฮะ เติมแค่49คูปองก็ได้แล้วนะ แล้วก็ บัตรสุ่มฟรี ของ Toshiro 10 ใบ แล้วก็ ดอกซากุระอีก10 ใบนะ ของ Byakuya ใน ต่อไปเราก็ไปสุ่ม กิจกรรม ของ Byakuya ต่อนะ แค่หนึ่ง <laughs> แค่หนึ่งกันเท่านั้น นี่ฮะ skin อยู่นี่เลย บางวันมี9นะฮะ แต่เราต้อง ถ้าเกิดเราจะเอา skin ก็ต้องไปนี่เลยนะนี่ งั้นเราเอาโปรไฟล์ก็พอมั้ง 50 50 ไหนดีฮะ ซ้ายขวา ซ้ายฮะ ไปเลย ซ้าย ชัวร์ จริงด้วย แค่นี้พอนะ แล้วก็รับนี่ อะไร ดอกซากุระ ดอก อ๋อ เดี๋ยวมาสุ่มต่อแป๊บนึงนะฮะ ไปก่อน อันไหนนะ กล่องนี่ เราได้ดอกซากุระอีก2ชิ้นนะฮะ เราไปสุ่มต่อ ไหน นี่ จงโปรยปลาย เซโบซากุระ คาเงโยชิ เรามีอยู่2เบอร์ เรามีอยู่2นะฮะ เราจะ สุ่ม อัน ซ้ายก่อนปะ ได้ไหม เฮ้ย รองเท้านะ เฮ้ย ทำไมวะ แล้วก็ตรงกลาง ไป ได้ เฮ้ย สวย อิโมจิ แค่นี้คุ้มแล้ว คุ้มแล้วแหละ โอเค ก็ถ้าเกิดอยากได้ skin ของ Byakuya ถ้าเกิดเหมากระดานมันก็ต้องเหมาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ ถ้าเกิดเหมาทั้งหมดนี้เลยนะฮะ ก็ จะเสียไปประมาณ 3,245 คูปองนะฮะ ก็จะมีเรียนราคาให้ดูด้วยนะฮะ ตรงไหนวะ ขออภัยด้วยนะ โอ้โห ร้องเลย อ๋อ นี่ ระยะเวลากิจกรรมก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้นะฮะ ก็จะมีด่าน บอกคูปองนะฮะ ก็รวมกันก็ที่ผมพูดไปนะฮะ 3,245 คูปอง แล้วจะมีรางวัลต่างๆ มากมาย จริงๆ ของโทชิโร่แล้วสุ่มวันนี้ก็ได้มั้ง สุ่มเลยแล้วกัน คลิปมันจะได้ไม่สั้นเกินไป ส่วน ที่เหลือเดี๋ยวผมไปสุ่ม นอกรอบนะฮะ หลังไมค์นะฮะ ไป เริ่มเลย สุ่มครั้งที่1ไม่ต้องแสดงอีก ไป ได้เลย อิโมจิ สุ่ม เทลบัตรเท่า เอ้ย บัตรเช่า บัตรเช่าอะไร ผู้ของ เราสามารถ เปิดคลังรางวัลเพื่อแลกไอเทมได้นะ เพื่อที่จะ สุ่ม อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สุ่มไป เฮ้ย ว้าว ลุ้นรางวัล กดเลย ได้อะไร อะไร คัมภีร์ เจ็บใจนะ อยากได้โทชิโร่มาก เมนด้วย ไบค์อะ บัตรเช่า สลิง บัตรเช่าคิวกอน ออกมายัง ออกมา น้ำแข็ง ไม่ออก น้ำแข็ง น้ำแข็ง ไม่ออกนะ สงสัยแล้วพูดบังใคร บังใคร ไม่ออก นี่ก็ไม่ออกนะ นี่ สุ่ม3ครั้ง ไม่ต้องแสดงอีก ไป ได้แล้ว เกลือ เกลือแลกเกลือ เงียบกริบ สุ่มต่อนะฮะ สุ่ม สุ่มฟรียังเหลืออยู่ เหลืออยู่เท่าไหร่ นาคอสมีแล้วอ่ะ สุ่มต่อนะ น้ำแข็ง ติดแล้ว ได้เป็น อันนี้ได้เป็น เอฟเฟกต์วาร์ปนะ ลุ้นรางวัล ขอโทชิโร่เถอะ อยากได้ โปรไฟล์นะ <laughs> เราได้โปรไฟล์นะ ต่อเลย หมดแล้ว <laughs> มาสุ่มหมดแล้วนะฮะ ก็นาคอสเราก็ได้ไปเถอะ เรามีอยู่แล้วนาคอส หมดเลย ได้เป็นต้นไม้แทนนะ เดี๋ยวที่เหลือผมไปสุ่มหลังใหม่แทนแล้วกัน อาจจะอยู่นี่ก็ได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดจะเหมา ไม่ มันอาจจะเหมาอยู่แล้วก็ได้นะ ก็ถ้าเกิดเหมา ก็ประมาณ 4,000 คูปองขึ้นไปนะฮะ ก็ 4,000 ผมให้ 4,000 ถึง 7,000 คูปองเลยนะฮะ ก็เรทมันได้ยากจริงๆนะ
死神代行
ก็
黒崎一護だ。
คลิป คุโรซากิอิจิโกะ คุโรซากิอิจิโกะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็อาจจะเป็นคลิปรีวิวสกิน ไม่สิ ช่องอื่นเขาก็รีวิวก่อนไปเยอะแล้วกัน เดี๋ยวเรา เล่นโชว์ดีกว่านะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ จ้ามาเลยดิ บ๊ายบาย